มัสมั่นเนื้อนะคะ จะต้องตัดชิ้นเนื้อให้ให้ ให้พอดีคำให้โตหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนสุกแล้วก็จะ หดตัวเข้านะคะ ก่อนที่เราจะไปทำมัสมั่นเราก็จะตุ๋นเนื้อก่อนนะคะ ก็ใช้เวลานานหน่อยนะคะ ประมาณเป็นชั่วโมง เราก็จะตุ๋นด้วยหางกะทิค่ะ ให้น้ำท่วมเนื้อเลยนะคะ ก็ปิดฝาหม้อ เคี่ยวเนื้อนะคะ จนได้ที่แล้วค่ะ เราก็จะปิดไฟ นะพักเอาไว้ค่ะ เนื้อก็จะมีความ นุ่มนะคะ เราได้เนื้อ แล้วนะคะ เราตุ๋นชั่วโมงครึ่งค่ะเคี่ยวกะทิจนแตกมันไฟอ่อนนะคะ จากกลางมาหาอ่อน เดี๋ยวเติมหางอีกนิดนึง พอกะทิแตกมัน นะคะ เดี๋ยวเติมอีกนิดนึง เราก็จะมาผัด พริกแกงมัสมั่นนะคะ เอาพริกแกงมัสมั่นลงไปผัดค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกแกงเผ็ดนิดนึงค่ะ มันเป็นส่วนผสมนิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็จะผัด น้ำเดือดอีกครั้งเราก็ใส่เนื้อที่เรา นำไปตุ๋นไปเคี่ยวชั่วโมงครึ่งนะคะ เราก็ใส่ลงไปค่ะ จากนั้นเราค่อยเติมปรุงรสด้วย อ่าเราจะใส่อบเชย นะอบเชยแล้วก็โป๊ยกั๊ก ลูกกระวานนะคะลงไป น้ำปลาค่ะ ตอนนี้เราจะปรุงรสแล้วนะคะ ใส่น้ำปลา เดี๋ยวใส่เยอะไปมันจะจะเค็ม แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ น้ำตาลทรายให้ออกสามรสนะคะ เปรี้ยว หวาน เค็ม ก็จะออกหวานๆหน่อย ถ้ามีน้ำตาลมะพร้าวใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็ตามด้วยมันฝรั่งค่ะ มันฝรั่งเพราะว่าให้ก็จะสุก ช้ากว่าหอมหัวใหญ่นะคะ เราก็ใส่มันฝรั่งลงไปเลยนะคะ มันฝรั่งแล้วก็ตามด้วย น้ำมะขามเปียก ปิดฝาค่ะ ใส่ถั่วลิสงตามไปด้วยค่ะ ถั่วลิสงคั่วนะคะ เดี๋ยวปล่อยให้มันสุก ชิมรสดูก่อนค่ะ เปรี้ยวได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเพิ่มความหวานอีกนิดนึง เพิ่มน้ำตาลค่ะ เราก็จะเช็คดูว่ามันเราสุกไหม ยังไม่สุกค่ะ สุดท้ายเลยก็คือใส่หอมหัวใหญ่ค่ะ หอมมากเลยค่ะ เราจะเช็คดูมันนะคะ สุกหรือยัง สุกแล้ว ก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะ ก็จะได้รสชาติ หวานเปรี้ยวเค็มนะคะ เนื้อก็จะเปื่อยยุ่ยเลยค่ะ